วันนี้การเจรจาหยุดยิงระหว่างอิสราเอลในฉนวนกาซาจะเริ่มขึ้นอีกครั้งที่กรุงโดฮาของกาตาร์นะคะ ส่วนทางญาติตัวประกันได้ออกมาเรียกร้องให้บรรลุข้อตกลงทันทีค่ะ เสียงเรียกร้องของญาติตัวประกันพร้อมกับป้ายที่มีข้อความว่าตอนนี้ตัวประกันถูกจัดการแล้ว แสดงจุดยืนที่ต้องการให้รัฐบาลดำเนินการข้อตกลงหยุดยิง ผู้ชุมนุมได้ปิดถนนหน้าสำนักงานใหญ่พรรคลิคุดของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูในเทลอาวีฟถือป้ายที่มีภาพตัวประกันที่เสียชีวิตที่ร่างของพวกเขายังอยู่ในการควบคุมของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา หนึ่งในญาติผู้เสียชีวิตที่ร่วมชุมนุมครั้งนี้บอกว่าต้องการการหยุดยิงเพื่อนำพวกเขาทั้งหมดกลับคืนมาเราไม่สามารถไว้วางใจรัฐบาลอิสราเอลได้ต่อไปรัฐบาลอิสราเอลได้ทำลายความพยายามใดๆที่จะบรรลุข้อตกลงในช่วงสิบเดือนที่ผ่านมา การประชุมในวันนี้แทบไม่มีความหวังเลยว่าคณะผู้แทนอิสราเอลจะจริงจังกับการลงนามในข้อตกลงนี้หรือไม่พร้อมเรียกร้องให้ประเทศต่างๆช่วยแก้ไขสถานการณ์
ולצוות המשא ומתן, אם לא תיחתם עסקה היום או בימים הקרובים בפסגה הזאת, אל תחזרו לארץ. אין לכם מה לחזור לארץ בלי עסקה. עדיף לכם תישארו שם, תגידו שביבי מטרפד, תגידו שאין לכם מנדט, אין לכם למה לחזור לארץ.
และข้อตกลงปล่อยตัวประกันซึ่งมีกำหนดกลับมาเจรจากันอีกครั้งที่โดฮาในวันนี้ ในรายงานยังระบุว่าพวกเขาต้องการแผนงานสำหรับการปฏิบัติตามข้อตกลงและจะไม่เข้าร่วมการเจรจาเพียงเพื่อให้อิสราเอลสามารถดำเนินสงครามต่อไปได้ ส่วนแผนงานที่ระบุนั้นเสนอว่าต้องยึดตาม ข้อตกลงที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ
Must unite to protect it. You know, in recent weeks, it's become clear to me
ร่างไว้เมื่อปลาย เดือนพฤษภาคม
that I need to unite my party
ทั้งนี้กลุ่มฮามาสยังกล่าวหา
in this critical endeavor.
อิสราเอลว่าได้เพิ่มเงื่อนไข ใหม่เข้ามาซึ่งเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลปฏิเสธการกระทำดังกล่าวและกล่าวว่ากลุ่มฮามาสเป็นผู้เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลง
I believe
สำหรับแผนที่ทางโจไบเดนเคยเสนอแบ่งออกเป็นสามระยะนะคะระยะแรกจะเริ่มจากการหยุดยิงนานหกสัปดาห์และกองทัพอิสราเอลจะถอนกำลังออกจากพื้นที่ในกาซาที่มีประชาชนอาศัยอยู่พร้อมทั้งจะเปิดทางให้มีการนำความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในกาซาวันละหกร้อยคันรถบรรทุก ส่วนระยะที่สองเสนอให้ปล่อยตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ในการควบคุมของฮามาสทั้งหมดรวมทั้งทหารเพศชายแลกกับการแลกตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์ในอิสราเอลซึ่งในขั้นนี้การหยุดยิงจะพัฒนาสู่การยุติความเป็นปรปักษ์ต่อกันโดยถาวร ส่วนแผนระยะที่สามครอบคลุมไปถึงการส่งคืนร่างของตัวประกันชาวอิสราเอลที่เสียชีวิตไปแล้วที่ยังหลงเหลืออยู่ทั้งหมดและการบูรณะบ้านเรือนโรงเรียนโรงพยาบาลต่างๆในเขตกาซาขึ้นใหม่โดยความช่วยเหลือจากทั้งสหรัฐและนานาประเทศ